ตำบะขามน้อยเจ้า แล้วก็แป๋งหน่อจิ้นส้มโตย ก่อนอื่นก็เอาบะขามน้อยมาล้างน้ำเหียก่อน ล้างน้ำเสร็จแล้วมาตำกั๋นเลย ใส่พริกลงไปในครกตำเหียก่อน ตำพริกเลียกแล้วบ่ ก็ใส่หอมเตียมลงไป ตำพริกกับหอมเตียมหื้อเลียก แล้วก็ใส่น้ำป๋าฮ้าลงไปเลย ใส่น้ำป๋าฮ้าแล้วบ่ ก็เอาบะขามน้อยหักเข้าใส่ หักบะขามน้อยเข้าใส่ในครกกำน้อยกำน้อย แล้วก็ก้อยๆ ตำ ระวังน้ำฮ้าสะเด็น บางคนก็ตำบะขามน้อยก่อน บางคนก็ใส่น้ำฮ้าก่อน แล้วแต่สะดวกเลยเน่อเจ้า อันนี้ลูกบ่าวอุ๊ยมันใส่ฮ้าก่อน ฮ้าตี้ใส่ต้องเป๋นฮ้าต้มสุกเน่อเจ้า ฮ้าดิบบ่าเดี่ยวเปิ้นบ่เอามาใส่กั๋นละ ถ้าเป๋นแต่ก่อนเปิ้นก็ใส่ฮ้าดิบกั๋นอยู่ แต่บ่าเดี่ยวนี้ฮ้าสุกมันมีขายปะเลอะ ได้กิ๋นแล้วบ่ ตำบะขามน้อยอุ๊ย ปะเทาะ ก้าหันบ่ดาย ก็ส้มปากน้ำลายปะปุ๊ ใผชอบกิ๋นตำบะขามน้อยอย่างอี้พ่องเจ้า อุ๊ยจิมละเหมาะขนาด มันส้ม ก็หลีหูหลีต๋าหน้อย วันนี้เปิ้นเอาอุปกรณ์ตี้ทำหื้ออุ๊ยดังได้มาส่งโตย มันก็คือหลัวเน่อเจ้า ภาษาไทยเปิ้นฮ้องว่าฟืน เนี่ยเน่อ ถ้าบ่มีหลัว อุ๊ยก็ตึงบ่ได้ดัง ซื้อเปิ้นมานี่ห้ากระสอบ 150 ผู้คนกึ๊ดว่าถูกก็แปง แต่อุ๊ยว่ามันก็ประหยัดเหลือแก๊สก่อเน่อ มา เดี๋ยวลูกบ่าวก็จะมาแป๋งหน่อจิ้นส้มหื้อผ่อ ใผมักพ่องเจ้า หน่อจิ้นส้มนี่จะเอาหน่อตี้ต้มแล้วมา เอามาสับหื้อละเอียด แล้วก็ตำหอมเตียม เดี๋ยวจะเอาใส่โตย เอาข้าวนึ่งสุกไปล้างน้ำโตย จากนั้นก็เอาหอมเตียม เอาข้าวสุก เอาเกลือมาสูนรวมกั๋น คนๆๆ สูนหื้อมันค่อย จากนั้นก็เอาใส่ถุงละไว้ 2 คืน เพื่อมันจะส้มแหม รสชาติมันจะส้มอร่อย มันจะเหมือนจิ้นส้มนั่นเน่อ เปิ้นก็เลยฮ้องว่าหน่อจิ้นส้ม เอาไว้สัก 2 คืน ก็เดี๋ยวก็ได้กิ๋นแล้วเจ้า มาดูเน่อ รอบหน้าอุ๊ยจะเยียะ